เฮ้ย เฮ้ยมาไม่ให้ส้วมให้เสียนแม่ตรวจอดตรวจใจมาเลยอะไรของมึงเองอ่ะ
น้ำครับ
ใครต้องกลาง
เฮียครับ
กูยังไม่พูดคำเสนอหน้าเฮียมึงเห็นว่ากูกำลังข้ามเข่งกับการคิดเลขอยู่อ่ะ
เออ เฮียเฮียครับ
มีอะไรจะพูดอีกอ่ะ
ผมอยู่กับเฮียมาสามปีแล้ว
แล้วไง
เมื่อไหร่ผมจะได้ขึ้นชกครับ
โอ้ มึงเอาส่งไหนของสมองมาคิดคำถามนี้ฮะ มึงจะชกมวยเหรอ
ครับ
แค่มึงยืนประคองให้ลมหายใจถึงวันพรุ่งนี้ก็หรูแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยเดินแค่สี่ห้าเก้ามึงก็เป็นรวม แล้วมึงรีบจะมาชกมวย ให้มึงไปซื้อข้าวมันไก่ปากซอยหายไปเกือบสามชั่วโมงไอ้สักไปเป็นลมกลางซอยดีนะไอ้พวกซาเล้งเก็บขยะเห็นอ่ะไม่งั้นมึงตายละ ดวงมกครึ่งตาตายไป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  มายืนแย่งอากาศหายใจไอ้เหี้ยเอาแก้วมึงไปแล้วกูไม่ต้องการหรอก
ไม่กินเหรอครับ
เก็บไว้กินเองไอ้เหี้ย มึงคงหรือแผ่นซีดีวะเนี่ยน่าจะเอาไปติดหางช้าง กูอยากจะรู้ข้างในมึงมีลำไส้ใหญ่ลำไส้น้อยอะไรไหมอ่ะ เฮ้ยลูกน้องแต่ละคนมึงเหี้ย
อ่าที่นี่มีใครอยู่ไหมครับ
อ่าไม่มีใครอยู่หรอก เฮ้ย ถ้าไม่มีใครอยู่กูไปก่อนแล้วนะเว้ย เฮ้ย ทำไมกูต้องมาเล่นมุกอะไรกับพวกมึงเลยเนี่ย หรือเป็นใคร
เฮียอาใช่ไหมครับ
ถั่วต้ม
ไม่หิว
ก็ไม่ได้ถามว่าเรื่องหิวไหมบอกว่าถั่วต้มแล้วนี่อาเอง
อ๋อเฮียอาเอง
อ่า
ถูกต้องแล้ว
อ่า
สวัสดีครับเฮียอา
สวัสดีหรือเป็นใครอ่ะ
ผมดีใจมากเลยผมตามหาเฮียมาตั้งนาน ผมจะมาสมัครเป็นนักมวยที่นี่ครับผมชื่อสมนึกครับ
สมนึก
ผมอยากเป็นนักมวยผมจะหาเงินไปช่วยแม่ครับ
อ่า หาเงินมาช่วยแม่
ครับ
นักมวยยอดกตัญญูแม่เป็นอะไร
ตอนแรกเป็นสิวครับ
อ่า
แต่ว่าตอนหลังสิวมันเริ่มอักเสบแม่ผมก็เลยเอาเข็มบ่ง มันเป็นบาดทะยักแล้วก็ลามไปเป็นมะเร็งครับตอนนี้
แม่มึงเป็นสิวฉี่เม็ก
เม็ดเดียวครับเฮีย
เม็ดเดียวทำตรวจใจกูมีเป็นสิบสิบเม็ดกูยังเฉยเลย มาเลย
เอ้า ผมเพิ่งรู้ว่าหัวแม่โป้งตีนเป็นสิวได้ด้วย
เออมึงเห็นไหมเล็บขบตรงเนี้ยไอ้เหี้ยกูเพิ่งเลี้ยงมึงเหรอเข้าตรงๆเลยมึงจะมาทำไมเนี่ย
เฮียครับขอความกรุณาให้ผมหน่อยนะครับผมอยากเป็นนักมวย
หาเงินเนี่ย
ชกเพื่อหาเงินไปช่วยแม่ครับเฮีย
นักมวยยอกกาตังอยู่หาเงินไว้รักษาแม่พอกูรับมาอยู่กับกูได้มีกี่เดือนมากก็ขโมยนมกูไปขายพูดอย่างนี้ทุกคนเลย ไอ้เหี้ยค่ายกูจะไม่เหลืออะไรแล้ว ทุกวันเนี่ยกูจะเลิกล้มค่ายมวยแล้วกูไม่อยากทำแล้วอ่ะ
เฮียจะเลิกล้มทำไมล่ะครับ
ก็ไอ้เขาอะสิ มันมาเปิดค่ายมวยใกล้ๆวะเนี่ย เลยทำให้ค่ายว่าต้องดรอปถอยหลังลงไป คิดว่าตั้งไปก็สู้มันไม่ได้ อัวท้ออัวท้อมากๆอัวไม่อยากจะทำค่ายมวยอีกต่อไปแล้วไปสมัครที่อื่นเถอะนะ ถึงอยู่แล้วก็ไม่นานหรอกนะ มันจะมีอนาคตมากกว่าอยู่กับอัว ขอให้คือ
เฮียไม่รับจริงๆเหรอครับ
อย่าว่าไม่รับเลยถึงรับก็อยู่ได้ไม่นานหรอกนะไปหาที่อื่นขอให้รีบโชคดีเลยนะ